อันนี้มันก็ได้ล้าวอีก
เหรอ
ไม่เป็นไร
อันเดิมเหรอ
ค่ะ
จัดอยู่ตรงนี้
ชุดเดิม
ไม่เป็นไรเล็กเอาไป
วิสุงวิสุงลักขณทายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
คืออะไรเรา คืออะไร
เดี๋ยวกล้องมาถ่ายรูปไว้
วิธี
เป็นเทียนน้ำมันเป็นเทียนที่
ทานข้าว
ถาดพระพุทธ ถาดพระพุทธ
ทานอาวุธ
ใช่
ทานเป็นทานอะไร
ทาน
อิมัง
อิมัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
เอา
เอานะอย่าดัน
ชนนี้ก่อนต้องชนแรกก่อน
ยก
ชนเนี่ยชน
ชนแล้ว
นู่นอีกส้มตำ
หมดแล้ว
มีโต๊ะมาของแล้ว
ไม่ แรงงาน
สวยจังน้องจับเก่งนะ
น้องจับเก่ง ประเดี๋ยวเราจะถ่ายกับหลวงพ่อแล้วก็นั่งกันนะ
สวย
เมษาโอ้เมษาโน่นก็เดี๋ยวถ่ายรูป
ถือด้วย
ยังไม่ได้ถ่าย
อ๋อเกลือกับใช้คนเก็บ
เราให้หลวงพี่ฟังนะ
อะไรอ่ะ
ไปเที่ยวกันเงินหมดไง
เอาแหวนจำนำแล้วก็ยังหมด
พี่ยังจำได้ไปอูดอยู่นี่ค่ะ
พุทธ หญิงหญิงหญิง
ทำไมอ้วน
ตอนนี้ไม่ค่อยรู้จักกัน
อ้วนมานั่งสิ
น้องอยู่นี่
ส้มส้มส้ม
มาจากบุรีรัมย์
เรา จบ
ปีสี่แล้วก็เราก็จบปีสี่
จบพอมีเงินเดือนบ้าง
หลวงก็ปีห้าปีหกปีห้าปีหกเลยนะ
โอ้โห
หลายปี
หาเรียน
เกือบจะถึง50แล้วมั้ง
ตอนที่ไป
ขนาดไหน เพราะว่ากรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่อย่างนี้เรียกรวมเรียกวาระกรรมอันนี้เป็นวาระกรรมที่ดีมารวมตัวกันทำความดี วาระกรรมที่หายาก ในวาระกรรมมารวมกันนี้หายากแล้ววาระกรรมที่เครื่องบินตกล่ะ กว่าจะเจอคนสุดท้ายครบถ้วนแล้วเนี่ยมีเหตุการณ์เนี้ยอย่านึกว่ามันธรรมดานะ มันไม่ธรรมดานะเอกเอาสมัยก่อนไม่ค่อยมี โรคภัยไข้เจ็บ